สวัสดีครับทุกคน วันนี้บอสจะพามารู้จักบ้านแฝดจากโครงการนิรันดร์ วิลล์ 12 ม.หัวเฉียวสุวรรณภูมิกันนะครับ หลังนี้ตั้งอยู่บนถนนศรีวารี ใกล้กับมหาลัยหัวเฉียวและ King Power ศรีวารีครับ ตัวบ้านเป็นบ้านแฝด2ชั้น ที่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเดี่ยวเลยครับ ภายในมีส่วนสาธารณะและร้านขายของ เหมาะสำหรับพักผ่อนมากๆ แถมยังสามารถเดินทางเข้ามาได้จากทางถนนบางนาตราดและก็ถนนลาดกระบังนะครับ ใครที่มองหาบ้านโซนบางนาตราดลาดกระบังสุวรรณภูมิอยู่ และดูงบไม่เกิน3ล้านเนี่ยผมบอกเลยว่าหลังนี้ห้ามพลาดเลยครับ คุ้มราคาแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ 37.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 100 ตารางเมตร จอดรถได้ 2 คัน ฝั่งขวาจะเป็นจุดวางปั๊มน้ำนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นสวน เราสามารถเดินไปหลังบ้านได้เลย สำหรับใครที่อยากจะขยับมาซื้อบ้านที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย พอจะปลูกต้นไม้ได้มีเนื้อที่รอบบ้าน ผมว่าหลังเนี่ยตอบโจทย์นะครับ ตัวบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพราะฉะนั้นช่วงเช้าจะรับแดดได้ดีและก็ไม่ร้อนเกินไปครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนหลังบ้านนะครับ มีประตูเข้าไปในตัวบ้านได้ด้วย สังเกตที่พื้นข้างบ้านนะครับ ก็จะมีทรุดบ้างเป็นธรรมชาติของบ้านมือสอง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากจนต้องเป็นกังวลครับ เมื่อซื้อไปแล้วเราสามารถที่จะทำเพิ่มเติมได้ครับ ผมมองว่าสภาพบ้านโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้แย่เลยเมื่อเทียบกับราคาที่ได้ แล้วเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในบ้านกันครับ พอเปิดเข้ามาก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับผม เจ้าของมีการตกแต่งดูแลไว้อย่างดีเลย สภาพบ้านโอเคมาก แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ built-in หรือว่าโซฟาพวกนี้เจ้าของให้หมดเลยนะครับ ตอนที่ผมเข้ามาถ่ายทำบ้านให้เขา มีจุดนิดนึงคือกระเบื้องตอนที่เดินด้านล่างจะมีเสียง เจ้าของแจ้งว่าเพราะว่ามีการทำเฟสใหม่ เวลาลงเสาเข็มก็เลยมีการกระแทก แต่ตรงเนี้ยครับผมเจ้าของเขาจะจัดการดูแลให้ ไม่ต้องห่วงครับ ซ่อมแซมให้ก่อนโอนแน่นอนครับ ประตูตรงนี้ทะลุไปหลังบ้านได้ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนสำหรับทานอาหารกันครับ เท่าที่ผมดูกำแพงหรือฝ้า สภาพดีไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ แล้วก็มีแถมแอร์ให้ทั้งหมด 2 ตัว เครื่องทำน้ำอุ่น 1 แล้วก็เป็นผ้าม่านให้หมดเลยครับ เรามาดูที่ชั้น 2 กันต่อ ถ้าพร้อมแล้วมาขึ้นชั้น 2 กันเลยครับ ชั้นบนจะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือจะเป็นห้อง Master Bedroom นี่ห้อง Master Bedroom นี่ใหญ่มากนะครับ feeling เหมือนบ้านเดี่ยวเลย มีระเบียง 2 ฝั่งด้วย ข้างในที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เจ้าของให้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้หรือว่าเตียง สภาพยังดีอยู่เลยครับ แล้วก็เปิดออกมาก็สามารถเดินออกไประเบียงหน้าบ้านได้ครับ ฝั่งซ้ายมือของบ้านนะครับ จะเป็นพื้นที่สวนสาธารณะ แล้วก็ถัดไปมีร้านขายของอยู่ถัดไปนิดเดียวเองสามารถเดินออกไปซื้อของได้สะดวกมากเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นระเบียงของตัวบ้านฝั่งขวาครับ และเดี๋ยวเราพาไปดูอีก2ห้องนะครับ ห้องนี้ปัจจุบันเป็นห้องพระอยู่ครับ ก็สามารถที่จะทำเป็นห้องนอนได้มีกระจกอยู่2ฝั่ง แล้วก็ถัดมาเป็นห้องข้างๆเลย ปัจจุบันใช้เป็นห้องเก็บของครับ เอาจริงๆห้องนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็สภาพข้างในค่อนข้างดี สามารถที่จะทำเป็นห้องนอนหรือห้องอเนกประสงค์ก็ได้เช่นกันครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำของชั้นบนนะครับ ผมชอบมากห้องน้ำเขากว้างมาก ค่อนข้างที่จะสวยเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังนี้ดูแล้วถูกใจไหมครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆโครงการกันครับ บ้านหลังนี้เจ้าของบอกว่าถนนในหมู่บ้านกว้างมาก ซึ่งเป็นข้อดีที่เขาชอบเพราะว่าไม่อึดอัดครับผม บ้านเราจะอยู่ตรงซอย10ฝั่งขวามือซึ่งไม่ไกลกับป้อมยามครับ ผมรู้สึกว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของหมู่บ้านนี้เลย คือเรื่องความสงบครับ ไม่รู้สึกว่าวุ่นวายแล้วก็ไม่อึดอัดเกินไป เผลอๆสู้หมู่บ้านแพงๆได้เลยครับ ตอนเย็นๆเราก็สามารถที่จะออกมาวิ่งเล่น ออกกำลังกายหรือว่าเดินรอบหมู่บ้านได้ครับ แล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดเช่นเคยครับ หลังนี้ขายอยู่เพียง 2.9 ล้านบาทเท่านั้นครับ ลดลงมาจาก 3 ล้าน เลยทำให้หลังนี้ราคาถูกที่สุดในโครงการครับ ถ้าดูแล้วชอบหลังนี้โทรมาได้เลยนะครับ ยินดีเปิดบ้านให้ชมครับ สำหรับวันนี้บอสต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่หลังหน้า ขอบคุณครับ